สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่สิบข้อสิบหก สิบเจ็ดนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสังคมที่มีความแข็งแกร่งนะครับความเข้มแข็งนั่นเองพระคัมภีร์ได้อ่านว่าโอ้บ้านเมืองเอ๋ยวิบัติแก่เจ้าเมื่อกษัตริย์ของเจ้าเป็นเด็กและเจ้านายทั้งหลายของเจ้ามีการเลี้ยงกันสนุกสนานแต่เช้าโอ้บ้านเมืองเอ๋ยความสำราญจะมีแก่เจ้าเมื่อกษัตริย์ของเจ้าเป็นเชื้อขุนนางและเจ้านายของเจ้ามีการเลี้ยงตามกาลเทศะเพื่อจะมีกำลังวังชาไม่ใช่ดื่มให้มึนเมาพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงมีสองอย่างด้วยกันนะครับที่จะทำให้สังคมเนี่ยเข้มแข็งอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับคำว่าสังคมไม่ใช่ถึงตัวเองนะฮะหมายถึงสังคมหมายถึงตั้งแต่ครอบครัวเป็นต้นไปจนถึงระดับประเทศสิ่งสำคัญก็คืออันที่หนึ่งครับต้องมีผู้นำที่มีวุฒิภาวะสองก็คือมีทีมงานหรือคนที่มีส่วนร่วมนะครับที่มีสติสัมปชัญญะเราจะมาดูทีละประการด้วยกันประการที่หนึ่งบอกว่าโอบ้านเมืองเอ๋ยวิบัติแก่เจ้าเมื่อกษัตริย์ของเจ้าเป็นเด็กในข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าเมื่อกษัตริย์ของเจ้าเป็นเชื้อขุนนางพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีเชื้อขุนนางแบบนั้นจริงๆแต่ขุนนางคืออะไรครับพวกขุนนางไปถึงคนที่รู้งานรู้หน้าที่คนที่มีความรู้ความชำนาญแต่ว่าถ้ากษัตริย์เป็นเด็กเนี่ยนะครับหมายถึงขาดวุฒิภาวะมันก็ไม่สามารถจะนำประเทศต่อไปได้แต่นั่นแหละครับถ้าเรามีการจะอ่านในพระคัมภีร์เรารู้ว่าถ้ามีคนที่อยู่เคียงข้างเนี่ยนะครับที่คอยปกป้องและคอยดูแลอย่างดีเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับทำให้กษัตริย์เนี่ยนะครับที่ไม่มีวุฒิภาวะเนี่ยนะครับก็สามารถจะมีคนที่เป็นผู้สำเร็จราชการที่มีวุฒิภาวะขึ้นมาแทนได้ในพระคัมภีร์สองพงศาวดารบทที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่าโยอาชโยอาชนั้นพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเขาทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยตราบที่เยโฮยาดาปุโรหิตเนี่ยนะครับคอยดูแลเขาเยโฮยาดาเป็นใครเยโฮยาดาเป็นคนที่คอยดูแลอบรมบ่มนิสัยและเป็นผู้สำเร็จราชการแทนกษัตริย์โยอาชหมายความว่าตอนที่โยอาชเนี่ยเป็นทรงพระเยาว์เนี่ยนะครับพระนางอาธาริยาได้สั่งประหารญาติโกโหติกาของพระองค์ทั้งหมดเพื่อพระองค์จะได้มาเป็นกษัตริย์แต่ว่าโยอาชนั้นรอดพ้นมาได้และกษัตริย์โยอาชเนี่ยนะครับตอนที่ทรงพระเยาว์เนี่ยนะครับเยโฮยาดาได้คอยอบรมบ่มนิสัยและสังเกตในพระคัมภีร์บอกว่าตลอดชั่วชีวิตที่เยโฮยาดายังมีชีวิตเนี่ยพระองค์ทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอเพราะอะไรครับเพราะมีคนที่เป็นผู้นำที่เป็นวุฒิภาวะอยู่เบื้องหลังไม่ได้หมายความว่ากษัตริย์นั้นเป็นกษัตริย์ที่มีวุฒิภาวะแต่มีคนที่มีวุฒิภาวะอยู่เบื้องหลังทำให้ประเทศนั้นเจริญเติบโตงอกงามขึ้นอย่างสมบูรณ์ทีเดียวครับในคริสตจักรเหมือนกันเมื่อไรก็ตามที่เราไม่มีผู้นำที่มีวุฒิภาวะมันอันตรายครับที่จะทำให้คริสตจักรนั้นจะเข้มแข็งได้การมีวุฒิภาวะไม่ใช่ดูจากภายนอกแบบค่านิยมคือการมี เงินมีทองมีการศึกษาผ่านงานโลกมาเยอะแต่ต้องเป็นวุฒิภาวะฝ่ายวิญญาณมีผลฝ่ายพระวิญญาณประการที่สองครับจะต้องมีทีมงานที่มีสติสัมปชัญญะในข้อที่สิบหกบอกว่าเจ้านายทั้งหลายของเจ้ามีการเลี้ยงสนุกแต่เช้าวิบัติแน่หมายความว่ายังไงครับเลี้ยงกันทั้งวันทั้งคืนสนุกสนานตลอดเวลานี่เรียกว่าขาดสติสัมปชัญญะแต่ข้อสิบเจ็ดบอกว่าถ้าพวกบรรดาเจ้านายเนี่ยนะครับพวกทำงานเนี่ยพวกข้าราชการเลี้ยงกันตามกาลเทศะเนี่ยนะครับก็คือเพื่อจะเป็นการเฉลิมฉลองและก็ไม่ได้มึนเมาไม่ได้ทำตัวขาดสติสัมปชัญญะมันก็อยู่ได้เราจะสังเกตว่าหลังจากเยโฮยาดาเนี่ยนะครับสิ้นชีวิตกษัตริย์โยอาชเนี่ยก็เริ่มต้นฟังคำของพวกข้าราชการที่ไม่ได้เรื่องคนเหล่านั้นก็เริ่มแนะนำพระองค์ให้ไปเอาพระเทียมเท็จเข้ามาในพระวิหารของพระเจ้าและปรากฏว่าชีวิตของโยอาชก็ดิ่งลงครับและยิ่งดิ่งลงกว่านั้นเมื่อพระองค์นั้นสั่งประหารคนที่มาเตือนพระองค์ซึ่งเป็นลูกของเยโฮยาดาชื่อว่าเสคาริยาสั่งประหารเสคาริยาปรากฏว่าข้าราชการทั้งหลายทั้งแหล่ไม่พอใจและเมื่อพระองค์ทรงพระประชวรพวกข้าราชการก็ประหารพระองค์แล้วก็พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนพระแท่นโดยสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าชีวิตของคนบางคนเนี่ยนะครับเมื่อผู้นำมีวุฒิภาวะมันก็สามารถเจริญเติบโตได้แต่เมื่อผู้นำขาดวุฒิภาวะและทีมงานขาดสติสัมปชัญญะบ้านเมืองก็จะล้มเหลวและยิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อกษัตริย์ซีเรียมาโจมตีพระองค์ท่านก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์เนี่ยนะครับพระองค์ก็ถูกพวกซีเรียนั้นลุกลานและพ่ายแพ้สงครามและประชาชนก็ปลงพระชนพระองค์นั่นนะครับทำให้เราเห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่ขาดสติขาดวุฒิภาวะมันอันตรายกับบ้านเมืองครับในคริสตจักรในครอบครัวเหมือนกันคนที่เป็นครอบผู้นำครอบครัวท่านจะต้องมีวุฒิภาวะคนในครอบครัวต้องมีสติสัมปชัญญะคนในครอบครัวคือหมายถึงคนอื่นๆมันเป็นลูกใครที่อยู่ในบ้านก็ต้องมีสติสัมปชัญญะแล้วมันก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขครับใจพรครับ